สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กับช่อง FinMyStyle กันนะคะก็ช่องนี้นะคะเป็นช่องที่เราจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เนื้อหาเกี่ยวกับโลกการลงทุนและก็เศรษฐกิจให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ โดยวันนี้นะคะประเด็นที่เราหยิบขึ้นมานะคะ ก็ในส่วนของตัวตลาดตราสารหนี้นะคะ ว่าเรามีมุมมองต่อตัว US Treasury Bond Yield หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างไรนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องว่าล่าสุดเลยเนี่ยตัว bond yield ของยุโรปนะคะระยะยาว 30 ปีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมาก สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะแล้วเราจำเป็นต้องกังวลหรือไม่ ไปติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยค่ะ ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือเมื่อวันคืนวันศุกร์เองเลยนะคะ มีการประกาศตัวเลข nonfarm payroll ของทางสหรัฐนะคะที่เรียกได้ว่าออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะโดยตัวเลขที่ออกมานะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ เพียง 22,000 รายเท่านั้นนะคะ ในขณะที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ก็คือ 75,000 ตำแหน่งนะคะ ก็เลยทำให้ตัว nonfarm payroll ที่ออกมาเนี่ยก็สร้างความกังวลใจให้กับนักลงทุนนะคะว่าตลาดแรงงานของทางสหรัฐเนี่ยมันอ่อนแอแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปมองในส่วนของตัวอัตราการเลิกจ้างนะคะ จะเห็นว่ายังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับ 1.1%นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าอะไรนะคะว่าบริษัทส่วนใหญ่นะคะมีการลดพนักงานผ่านการไม่จ้างงานเพิ่มมากกว่าการเลิกจ้างเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ตัวเลข nonfarm payroll ออกมาเพียงแค่ 22,000 ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันน่าจะเป็นการสะท้อนแล้วล่ะว่าการจ้างงานมันเริ่มอ่อนตัวนะคะ แต่ประเด็นที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยคืออะไรนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะตัวเลข nonfarm payroll ที่ออกมาในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มันมักจะออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้ สาเหตุก็คือมาจากว่าช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงที่ตรงกับช่วงฤดูการเปิดเทอมของสหรัฐนะคะ ก็เลยส่งผลให้อัตราการตอบแบบสอบถามของรายงาน payroll ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะออกมาต่ำกว่าปกตินะคะโดยตัวเลขจากบูมเบิร์กเขาก็บอกออกมาว่าส่วนใหญ่มักจะมีการที่ revise upward นะคะในส่วนของตัวเลข nonfarm payroll ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะประมาณอยู่ที่ 27,000 ตำแหน่งนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่ออกมาดังกล่าวที่เรามองไว้ว่า 22,000 รายเนี่ยก็น่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณ 27,000 รายนะคะ จากตัวเลขย้อนหลังสถิติที่บูมเบิร์กได้มีการทำไว้นะคะ เพราะว่าอะไรที่ช่วงเปิดเทอมของสหรัฐเนี่ยทำให้ตัวเลข non farm payroll ต่ำกว่าคาด นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะเกิดจากตัว timing mismatch นะคะ ก็คือส่วนใหญ่โรงเรียนส่วนใหญ่นะคะ จะมีการเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากการจ้างงาน part time มาเป็น full time นะคะ ก็เลยทำให้ตัวการกรอกข้อมูลหรือว่าการรายงานตัวเลขนะคะ มักจะมีการไม่ออกมาไม่ค่อยครบถ้วนนะคะ แล้วก็ประกอบกับว่า ตัวบริษัทธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดกลางนะคะ ผู้ที่จะมีการรายงานหรือตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มักจะติดภารกิจในการส่งลูกไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะมีการล่าช้าไปบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลข nonfarm payroll ที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ เราอาจจะต้องดูอีกทีว่ามันจะมีการ revise up มากขึ้นหรือน้อยเพียงใดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าตัวเลขการจ้างงานตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ reflect ข้อมูลที่แท้จริงนั่นเองค่ะ แต่ถามว่าตลาด react กันไปอย่างไรบ้างนะคะ ภาพทางด้านขวามือนี้ค่ะ ก็คือตัวเลขที่เราหยิบออกมาให้เห็นนะคะ ฉาดสีฟ้าๆเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ว่าก่อนที่ nonfarm payroll จะมีการประกาศออกมานะคะ ตลาดเขาก็ค่อนข้างที่จะ price in ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ไปมากพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็ price in ไปถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าด้วยนะคะ 2026 แต่พอตัวเลข nonfarm payroll ออกมานะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าแท่งสีส้มๆมีการปรับเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกหมายความว่าอะไร ก็คือตลาดเขาก็ตกใจนั่นแหละว่าตัวเลข nonfarm payroll ที่ออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยอาจจะทำให้เฟดมีการลดอัตราดอกเบี้ยที่มากขึ้นในเดือนกันยายนนี้ แล้วก็ปรับมากขึ้นในปีหน้าหรือเปล่านะคะ จะเห็นได้จากตัวแท่งสีส้มที่มันมีการปรับเพิ่มขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆในทุกของการประชุมเฟดนั่นเองค่ะ นั่นก็เลยทำให้เรามองไว้ว่าในเดือนกันยายนนี้เนี่ยเฟดอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยไปสูงถึง 50 basis point หรือเปล่านะคะ แต่อย่าลืมว่าเฟดเขาก็ต้องมีการติดตามในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศออกมานะคะ ก็คือจะประกาศออกมาในเดือน กันยายนนี้ก็คือเดือนสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ โดยตลาดเนี่ยก็เขาก็คาดการณ์ไว้ว่าตัวเลข CPI เนี่ยน่าจะออกมาอยู่ที่ประมาณ 3.1%นะคะ ก็คือสูงจากก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ 2 ที่อยู่ไว้ประมาณ 2.7%นะคะ ซึ่งก็ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อยังคงออกมามากกว่าที่ตลาดคาด หรือว่าออกมารุนแรงมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแรงอย่างที่ตลาดคาดไว้นั่นเองค่ะ ถามว่า เอ๊ะ แล้วมีการตามที่ตลาดเนี่ยมองว่าตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเฟดน่าจะปรับลดเนี่ยตามที่ภาพอย่างที่ภาพที่เราโชว์ไปเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยแล้ว bond yield เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเราดึงออกมาจากบลูมเบิร์กให้เห็นนะคะ เส้นประปะก็คือ bond yield ทั้ง curve เลยนับตั้งแต่ต้นปี แล้วก็เส้นเขียวนะคะ จะเป็นเส้นของ bond yield ปัจจุบันหากมันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรนะคะ จากเห็นเลยว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาไปสู่เส้นสีเขียวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าตัว bond yield นั้นนะมันมีการ price in อัตราการลดอัตราดอกเบี้ยของตลาดไปมากพอสมควรแล้วนะคะ เมื่อนับตั้งแต่ต้นปี โดย bond yield 2 ปีนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 4%นะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 3.5%นะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นแล้วว่า bond yield เนี่ยมันมีการ price in ในส่วนของตัวเรื่องอัตราการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปมากพอสมควรแล้วนะคะ โดยที่ตลาดเนี่ยก็ price in การลดดอกเบี้ยไปประมาณของปีนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เห็นว่าหากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาจริงๆในเดือนกันยายนนี้เนี่ย bond yield ก็ไม่น่าจะปรับลดลงแรงไปมากค่ะ ซึ่งถามว่าเอ๊ะแล้วมุมมองที่เรามองตัว bond yield สหรัฐเนี่ยมองยังไงนะคะ ต้องย้อนไปก่อนนะคะ อันนี้ทำมาให้เห็นนะคะ ว่านับตั้งแต่ต้นปีเลยเนี่ย year to date ที่ผ่านมานะคะ bond yield สหรัฐ 10 ปีเส้นสีฟ้าๆจะเห็นเลยว่ามันมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้าง sideway อยู่ในกรอบประมาณ 4-4.5%นะคะ โดยเราก็มองกรอบนี้เนี่ยแหละ น่าจะเป็นกรอบที่ bond yield น่าจะเคลื่อนที่อยู่ระดับ 4-4.5%ไปตลอดจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ ถ้าหากว่าในส่วนของตัวการตัดสินของทรัมป์นะคะว่าทรัมป์เนี่ยจะต้องมีการโดนตัดสินในเรื่องของการคืนภาษีหรือเปล่านะคะ ถ้าทรัมป์ต้องการคืนภาษีจริงๆนะคะ แล้วก็ยกเลิกนโยบายภาษีจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแรงกดดันที่ทำให้ตัว bond yield สหรัฐ 10 ปีเนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่าที่ระดับ 4%ก็เป็นไปได้นะคะ แต่การตัดสินคดีนี้นะคะ อย่างเร็วสุดตลาดก็มองไว้ว่าน่าจะเป็นในส่วนของปี 2026 ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า bond yield สหรัฐ 10 ปีเนี่ยณปีนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยน่าจะเป็นเพียงการเคลื่อนไหว sideway ถึง 4-4.5%เท่านั้นนะคะ โดย bond yield ถ้าย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้นะคะ 2 ปีเนี่ยก็เห็นไว้ว่าตลาด price in การปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปมากพอสมควรแล้ว ดังนั้นเนี่ยหากเดือนกันยายนนี้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะคะ bond yield ของระดับ 2 ปีก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวที่ปรับลดรุนแรงไปมากกว่านั้นนะคะ ในขณะที่ bond yield 10 ปีนะคะก็จะเคลื่อนไหว sideway อยู่ที่ประมาณ 4-4.5%ค่ะ และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็ในส่วนของตัวเรื่อง yield curve นะคะ ที่มันส่อแววว่ามันน่าจะมีความชันขึ้นนะคะ ในของทางฝั่งยุโรปนะคะ ถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะคะ ก็เกิดจากตัวเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองของทางฝั่ง ประเทศฝรั่งเศสนะคะ หลังจากที่ว่านายกฟรองซัวเองเนี่ยกำลังเผชิญการลงมติไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้เกิด วันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะคะ ก็คือจะส่งผลให้เกิดความกังวลว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะล้มหรือยุบสภา แล้วก็จะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่หรือเปล่า ซึ่งก็จะสร้างความไม่แน่นอนต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจและก็นโยบายการคลังนะคะ โดยประเด็นที่ทำให้ตัว bond yield 30 ปีนะคะของทางฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อังกฤษเองเยอรมันเองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากก็คือจากเรื่องประเด็นนี้แหละก็คือในส่วนของตัวประเด็นความกังวลทางด้านการคลังนะคะ แล้วก็ประเด็นเรื่องหนี้ของทางรัฐบาลของทางฝั่งยุโรปนะคะ โดยข้อมูลที่สอบออกมาก็คือทางพันธบัตรรัฐบาลยุโรปนะคะ อย่างไม่ว่าจะเป็นทางเยอรมันบุนเองนะคะ 30 ปีก็เรียกได้ว่าปรับขึ้นมาแต่ระดับที่ 3.4%นะคะ ก็คือสูงสุดในรอบ 14 ปีนะคะ ทางฝั่งฝรั่งเศสเองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาสูงสุด 4.5%นะคะ ก็เรียกได้ว่าสูงสุดเลยในรอบตั้งแต่ปี 2011 นะคะ ก็คือสูงมากว่า 16 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทางฝั่ง UK เองนะคะ 30 ปีกิวเองเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึงระดับ 5.75%ก็เรียกได้ว่าสูงสุดนับตั้งแต่ปี 1998 นะคะ ก็ในส่วนของตัวประเด็นความกังวลทางด้านหนี้สหรัฐเนี่ยเป็นหลักนี่แหละ ที่ทำให้ตัวทาง bond yield 30 ปีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา แล้วถามว่ามันเราน่ากังวลแล้วหรือยังว่าตัวนี้มันจะเกิด contagion effect ลุกลามบานปลายไปทั้งทางฝั่งยูโรโซนเลยหรือเปล่า เราก็คาดว่ามันไม่น่าจะลุกลามนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะในส่วนของตัวถ้าเรามาดูในประเด็นหนี้เสียเจาะลึกกันบ้างนะคะ ฝรั่งเศสเองเนี่ยมีภาระหนี้สูงถึงประมาณเกือบ 116%ของทางด้าน GDP แล้วก็ขาดดุลงบประมาณสูงถึง 6%ของทาง GDP นะคะ เกิดจากทางการใช้จ่ายทางรัฐนะคะ ที่เกิดจากทางด้านเรื่องระบบบำนาญสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ประเด็นดังกล่าวของทางฝรั่งเศสเองเนี่ยก็อาจจะ lead ไปสู่ในเรื่องของการโดน downgrade credit rating ที่ปัจจุบันเนี่ยฟิตก็กำลังเรียกได้ว่าทบทวนอยู่นะคะระดับปัจจุบัน credit rating ของทางฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ double A ลบนะคะ ก็ฟิตก็กำลังทบทวนอยู่ว่าจะต้องโดน downgrade ไหมนะคะจากในส่วนของเรื่องประเด็นหนี้เสียนี้เองหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่าต้องกังวลแล้วหรือยังเราก็คาดว่าไม่ต้องนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งเลยนะคะ ความไม่แน่นอนทางการเมืองของทางแบบประเทศอิตาลีเองนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความโปร่งใสมากกว่าทางฝรั่งเศส แล้วก็เรื่องตัวหนี้นะคะ สถานะทางการคลังของทางอิตาลีเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงดูดีกว่าทางฝรั่งเศสเสียด้วยซ้ำนะคะ ประกอบกับว่าอะไรเราก็มองว่า ECB เนี่ยถ้าหากมันมีความเรียกได้ว่าความกังวลจริงๆ หรือส่อแววว่ามันจะเกิดลุกลามบานปลายไปจริงๆเนี่ยเราก็คาดว่าทาง ECB ก็น่าจะมีเครื่องมือที่จะจำกัดผลกระทบไม่ให้ขยายเป็นวงกว้างนะคะ Contagion Effect ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นย้อนรอยไปในอดีตเอง เกิดภาวะวิกฤตทางด้านกรีซหรือว่าอิตาลีเองนะคะ ECB ก็ออกมาให้คำมั่นว่าจะจัดการปัญหาให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ลุกลามเป็นวงกว้างค่ะ ดังนั้นเนี่ยประเด็นที่ว่า bond yield 30 ปีระยะยาวของทางฝั่งยุโรปเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันจะลุกลามไปมากกว่านี้จนทำให้เราต้องเริ่มกังวลแล้วหรือไม่ อันนี้ก็บอกเลยว่ามันไม่น่าจะมีความกังวลไปมากขนาดนั้น เพราะเราก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่ว่า ECB น่าจะมีมาตรการ หรือที่เรียกว่าตัว Transmission Protection Instrument ออกมาเพื่อที่จะช่วยทางด้านความกังวลนี้ไม่ให้ในลุกลามบานปลายไปได้มากนะคะ แล้วก็น่าจะมีการที่ว่า แล้วก็ประกอบกับว่าสถานการณ์ด้านการคลังอย่างไม่ว่าจะเป็นอิตาลีเองนะคะ ก็ยังคงแข็งแรง ความไม่แน่นอนทางการเมืองก็จะเกิดเพียงแค่ทางฝั่งฝรั่งเศสเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าความโปร่งใสของทางอิตาลีก็ยังคงมีมากกว่าค่ะ นี่ก็เป็นสรุปนะคะในส่วนของวันนี้ที่เราหยิบยกขึ้นมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้แบ่งปันกันนะคะ ว่าเรามีมุมมองต่อตลาดตราสารหนี้อย่างไร เดี๋ยวขอ recap สรุปให้อีกทีนะคะหนึ่งเลยเนี่ยเราก็มองว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ครั้งแรกหลังจากที่คงมานานในรอบ 8 เดือนในเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ระดับเนี่ย 25 pip หรือ basis pip เนี่ยอาจจะต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์หน้าก่อนนะคะ ว่าจะรุนแรงมากไหม สถานการณ์ตัวเลขตัวภาคทางด้านภาคการจ้างงาน มันมีการส่อแววว่ามันอ่อนแอก็จริง แต่อย่าลืมว่าตัวเลข nonfarm payroll เนี่ยส่วนใหญ่เดือนสิงหาคมมักจะมีการ revise up ขึ้นมานะคะ จากในช่วงที่ว่า timing ที่มีการประกาศตัวเดือนสิงหาคมเนี้ยมักจะไปชนในส่วนของตัว การเปิดเทอมของทางสหรัฐนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเลขการเก็บข้อมูลอาจจะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ถูกต้องมากนักนะคะ ก็เลยตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่เราอาจต้องพิจารณาเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัวกรอบนะคะ Bond yield 10 ปีสหรัฐเราก็มองไว้ว่าน่าจะอยู่ใน range 4-4.5% ไปจนถึงปลายปีนี้นะคะ แล้วก็ตัว Bond yield 2 ปีของสหรัฐเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัว reflect หรือว่า price in ทางด้านการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปมากพอสมควรแล้วนะคะ ก็ปรับตัวลงมาอยู่ที่ระดับ 3.5%แล้วนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยเนี่ย ประเด็นที่ว่า Bond yield ของทางยุโรปเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ ถามว่าต้องลุกลามบานปลายน่ากังวลไหมนะคะ อันนี้ก็บอกไปว่ามันไม่น่าจะกังวลมากเพราะเราก็คาดหวังไว้ว่า ECB น่าจะมีมาตรการที่จะออกมาช่วยจำกัดผลกระทบนี้นั่นเองค่ะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลจากทางช่อง FinMyStyle ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe ทางช่องเราด้วย แล้วก็ติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram หรือว่าทาง TikTok ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่อุตส่าห์ช่วยกันฟังจนถึงมาจบคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันในสัปดาห์ถัดไป แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะยังคงติดตามต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย